เราเนี่ยประกอบอาชีพทำเกษตรทำสวนยางภาคใต้ก็รู้กันอยู่ว่าราคายางมันจะมีสภาวะที่ขึ้นขึ้นลงลงซึ่งไม่มีความเสถียร เราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงที่จะหารายได้เสริมหรือว่าหารายได้ที่มาเสริมช่วงที่ราคายางตกต่ำนะครับเราทำเห็ดแครงเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปทำลายสวนยางหรือไปทำลายป่ามันเราแค่เอาทำโรงเรือนเสริมในร่องสวนยางนะครับ
พอมารวมกันคราวนี้ก็เหมือนได้มีโอกาสเข้าร่วมอบรมเรื่องการแปรรูปตัวเห็ดแครงนะครับคราวนี้เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราอยากเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเห็ดแครงเนี่ยให้ไปสู่ตลาดให้มันกว้างขึ้นก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า งั้นเราเอาเห็ดแครงเนี่ยมาแปรรูปเป็นอะไรดีก็เลยได้มาศึกษาหลังจากที่ทำฟาร์มอยู่นานนะครับไม่รู้เลยว่าเห็ดแครงเนี่ย นอกจากเนื้อสัมผัสที่เขาเด้งๆคล้ายๆกับเนื้อสัตว์อยู่แล้วเนี่ยมันยังมีโปรตีนที่สูงมีกรดอะมิโนจำเป็นครบเหมือนกับเนื้อสัตว์เลยแล้วก็มีสารเบต้ากลูแคนที่ใช้ในการต้านโรคมะเร็งด้วยซึ่งด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นของเขาเนี่ยมันเหมาะมากกับการมาทำเป็น plant-based
ประกอบกับช่วงนั้นมันปี 2018 แล้วนะครับมันจะมีในเรื่องของที่เป็นอาหารแนวใหม่หรือว่าเป็น plant-based food ที่ต่างชาติตอนนั้นนิยมกันมากนะครับมีแบรนด์ต่างชาติเข้ามาในเมืองไทยอยู่ประมาณ 2-3 แบรนด์ที่เรารู้จักแต่แบรนด์ในไทยเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เดินค่อนข้างจะโดดเดี่ยวจะเหงานิดนึงในช่วงปี 2018 เราเองในฐานะ SME เราก็ทำได้นะตอนนี้ก็คือพยายามที่จะหาตลาดหาช่องทางเพื่อจะขยายตลาดให้ได้กว้างมากขึ้นเพื่อจะ
มาช่วยเหลือเกษตรกร
ทำให้มันเกิดช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้เพราะว่าเรารู้แล้วว่าการที่จะทำงานหน้าเดียวอย่างเช่นทำเชิงเดี่ยวในการทำปาล์มเองหรือเห็ด
สวนยางเอง
สวนยางเองเนี่ย ในช่วงที่ราคาตกต่ำเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นแต่ณวันนี้เราก็มีไอเดียโมเดลตรงนี้เพื่อจะไปสอนเกษตรกรนะครับ
คือเราสอนไปเป็นหลักพันครับแต่ว่าก็มีทั้งคนสนใจมีคนทั้งสานต่อณตอนนี้ครับมีอยู่15รายที่เป็นเครือข่ายเหนียวแน่นของเรา
คือเราให้ราคาเขา
ประกันราคาให้เขาเลย
แบบประกันราคาให้เขาเลยแล้วก็เราก็มาหาช่องทางตลาดเพิ่มเองเนี่ยเพราะงั้นทำให้เขามีปริมาณ volume ที่ชัดเจนแต่ละเดือนเขาก็อยู่ได้ happy นะครับแล้วก็เขาได้ทำงานในพื้นที่ไม่จำเป็นต้องเอาเวลาไปส่งลูกไปเรียนไปอยู่ในเมืองเพื่อจะแบบหาเงินอย่างเดียวเพราะงั้นเขาก็บอกว่า อนาคตถ้าตัวนี้มันเป็นพืชเศรษฐกิจที่เราผลักดันได้เนี่ย อาจจะทำให้มีจาก15รายที่เราส่งเสริมเราอยากให้มันเพิ่มไปเป็น20ราย50รายหรือ 100ราย
เป็นร้อยเป็นพันรายไป
ใช่ครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ
เรื่อยๆ เราชื่อว่าเห็ดแครงใช่ไหมครับแม้แต่คนไทยเองครับเห็ดตัวนี้ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเลยพอเราจะนำเสนอออกไปเนี่ยทำให้ต้องมาใช้เวลาในการที่จะนำเสนอว่าเฮ้ยเขาดียังไงเขามีคุณสมบัติโดดเด่นยังไงที่เราถึงเอาวัตถุดิบตัวเนี้ยมาแปรรูปส่วนในเรื่องอุปสรรคในการของการทำฟาร์มเนี่ยอันนี้อาจจะเป็น
ต้นทุนในช่วงแรก
ต้นทุนครับในการลงทุนคือผมมองว่ามันเป็นโอกาสมากกว่าอุปสรรคคือการเพาะเห็ดแครงครับด้วยสูตรที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ขี้เลื่อยไม้ยางกับรำข้าวซึ่งหาในพื้นที่ได้อยู่แล้วประเทศไทยปลูกยางเยอะมากปลูกข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับ1อันดับ2ของไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละปีเนี่ยจะมีเวสของพวกนี้เยอะมากแทนที่เราจะเวสพวกนั้นนะครับไป
ซึ่งหาในพื้นที่
เผาให้มันเกิดมลภาวะ เรากลับเอาเวสพวกนี้มาเพิ่มมูลค่าโดยการเพาะเห็ดแครง ซึ่งเป็นโอกาสที่เรามองเห็นจากวิกฤตจากปัญหาอุปสรรคเนี่ย เอามาแปลงเป็นโอกาสยังไง อนาคตเนี่ยในภาพรวมของโลกครับประชากรเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ว่าพื้นที่เราลดลงแหล่งอาหารจากพืชก็จะเป็นทางออกของเรา มันไม่ใช่เฉพาะระยะสั้นนะครับ อันนี้เรามองว่าจะเป็นโอกาสในอนาคตในอีกหลัก10ปีหลักร้อยปีเลยที่จะหาโปรตีนจากไหนที่ไม่ใช่ในการทำลายธรรมชาติจากการเลี้ยงสัตว์ เป็นโปรตีนทางเลือกจากพืช ซึ่งเห็ดแครงเนี่ยครับมาตอบโจทย์ตรงนั้นได้ คราวนี้เราจะต้องทำยังไงให้เห็ดแครงนะครับเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ แล้วก็เอามาแปรรูปในรูปแบบของเมนูอะไรที่ ให้ผู้บริโภคเข้าถึงได้ง่าย ๆ เพื่อที่อนาคตนะครับเราวาดฝันไว้ว่าเห็ดแครงจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยตัวใหม่ครับ จากที่เราเป็น SME รายเล็ก ๆ ที่ไม่รู้จะหาช่องทางไหนครับที่ไปถึงตลาดได้เนี่ยต้องขอบพระคุณกรม DITP นะครับช่วยเราให้ไปคุยกับลูกค้าได้จริง ๆ ได้รู้ requirement ของลูกค้าจริง ๆทำให้เรามาปรับสินค้าให้เหมาะสมที่พร้อมที่จะส่งออกได้จริง ๆ ครับ
เงินที่เราได้มาจากทุกๆท่านที่ช่วยอุดหนุนเราเนี่ยก็จะหยิบยื่นไปสู่ชุมชน สามารถที่จะสร้างรอยยิ้มหรือว่าสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนได้ในระยะยาวเลยครับ